กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผมที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับผมนะที่อยู่ประจำโชว์รูมเลยนะครับก็มาถามหาได้เลยเซลล์ต้นนะครับเซลล์ต้นอีซูซุพิมายนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องของ FC นะครับซึ่ง FC เนี่ยจะถามมาบ่อยมากว่า LDA กับ Z เนี่ยภายในมันต่างกันยังไงนะครับก็เลยพอดีรถมาลงนะแล้วมาลงเยอะด้วยช่วงนี้ LDA กับ Z ผมก็เลย เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม ไปดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็ เราจะเล่นตัวไหนกันดีอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลือกแล้วกันแต่ผมจะรีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ไปครับ นี่ครับผมก็ ที่จะมาเปรียบเทียบกันวันนี้นะก็จะเป็นเจ้าตัว LDA ตัวนี้นะ กับตัว Z 4 ประตูยกสูงคันนี้นะครับเป็น4ประตูทั้งคู่นะครับทุกท่านอันดับแรกเลยนะครับที่เขาจะแตกต่างกันนะ อันนี้ผมจะพูดถึงภายในเป็นหลักนะครับผมก็คือนี่ ถ้าเป็นตัว LDA เนี่ย มันจะไม่มีตัวนี้ครับสัญญาณการขโมย นะเห็นไหมมันจะไม่มีติดอยู่เนี่ย แต่ถ้ามีติดอยู่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ถ้ามีติดอยู่นะ มันจะเป็นเหมือนตัว Z คันนี้ครับ เห็นไหม เมื่อกี้มันไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้นะแต่พอเป็นตัว Z ปุ๊บมันจะมีสัญญาณการขโมยมาให้ นะครับนะอันนี้ก็คือออปชันภายใน เปิดให้ดู นะครับ นี่ เปิดมาที่ประตูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย นะครับเปิดมาก็ตัว Z เนี่ยจะสังเกตได้ว่าตรงแผงประตูครับ เขาจะเป็นแผงประตูที่มีการหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นวัสดุปูนุ่มหุ้มหนังแผงประตูหุ้มหนังโทนสีเทาตัดนะครับตัวนี้ก็ข้อมือเปิดสีดำเป็น no back นะครับแล้วจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า เบาะหนังแผงประตูหนังพวงมาลัยหนัง นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับหุ้มหนังเดินด้ายสีขาว นี่เห็นไหม นี่ ก็คือพูดง่ายๆว่าโทนภายในส่วนใหญ่เนี่ย ของเขานะจะเป็นหนังมาให้ นะครับในการตกแต่งเนาะ นะครับมาดูตัว LDA กัน ด้วยราคาของตัว LDA นะต้องบอกก่อนนะครับราคาเขาจะอยู่ 825,000 บาท ถ้าตัว Z 885,000 นะครับ880,000เอ้ยไม่ใช่ 882,000 นะครับและ8เขาก็จะต่างกันอยู่นะครับต่างกันอยู่นะเห็นไหมก็คืออันเนี้ยคันเนี้ย882คันนี้825นะครับก็ช่วยผมบวกลบทีหนึ่งว่ามันต่างกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมถ้าเป็น LDA ครับคุณผู้ชม ตัวนี้วัสดุบุนุ่มมีให้นะครับมีให้แต่วัสดุบุนุ่มของเขาจะเป็นลักษณะของผ้า นะครับจะไม่ได้เป็นหุ้มหนังเหมือนเจ้าตัว Z เมื่อกี้นี้แล้วก็เมื่อกี้ตัว Z เนี่ยตรงนี้เขาจะหุ้มหนังใช่ไหมแต่ LDA อันนี้มันจะเป็นวัสดุแบบ ตัวผิววัสดุมันเลยอ่ะของพลาสติกอย่างเงี้ยเหมือนแผงประตูอ่ะจะไม่ได้มีหุ้มหนังนะครับคอนโซลเมื่อกี้ตัว Z หุ้มหนังใช่ไหมแต่อันนี้ก็ยังไม่หุ้มหนัง นะครับพวงมาลัย นะครับพวงมาลัย LDA ตัวนี้ก็ยังไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แต่ในส่วนของเท้าแขนนะครับมีมาให้แต่ก็ยังไม่ได้หุ้มหนังเช่นเดียวกันเหมือนตัว Z นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะ นะครับเบาะตัวนี้ก็จะยังไม่ได้หุ้มหนัง นะครับนะ ก็คือพูดง่ายว่าโทนการตกแต่งส่วนใหญ่เนี่ย จะแทบไม่มีอะไรหุ้มหนังมาให้เลย นะครับที่เกี่ยวกับพวกแผงประตูคอนโซลพวงมาลัยหรือตัวเบาะนั่นเองนะครับ ที่แถวหลังครับ ก็เช่นเดียวกันกับด้านหน้านะการตกแต่งก็จะเป็นลักษณะโทนสีของตัววัสดุที่เป็นตัวนี้เองนะครับแต่ว่าก็ยังมีบุนุ่มมาให้นะแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้หุ้มหนังเฉยๆ นะครับเบาะหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็นเบาะผ้า นะครับเป็นผ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงกลางนะฮะถ้าเป็นตัว LDA เนี่ยต้องบอกว่าเราจะยังไม่ได้แอร์แถวหลังมานะยังไม่ได้แอร์แถวหลังแต่ถามว่าความเย็นน่ะมันก็เย็นอยู่แล้วครับคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่าการที่มีแอร์แถวหลังเนี่ยมันจะทำให้เวลารถจอดตากแดดเนี่ย ข้อได้เปรียบก็คือตัว Z น่ะเขาจะเย็นไวกว่าเพราะว่ามันกระจายได้ทั่วถึง ไวกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่ความเย็นมันเย็นเหมือนกัน นะนี่มีช่องเสียบ USB ให้ นะครับ นี่ แล้วไปดูข้างหลังตัว Z ก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะลึกออปชันภายในกัน นะครับนี่ พอตัว Z เห็นไหมเปิดมาปุ๊บก็เห็นความต่างเลยเพราะว่าตัว Z เนี่ยมันหุ้มหนังทั้งหมด นะครับมันหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างว่าราคาที่มันสูงขึ้นเนาะมันก็ต้องมีออปชันที่ดีกว่า นะครับมีการหุ้มหนัง แล้วก็นี่ครับ แอร์ถ้าตัว Z เห็นไหมฮะ ตัว Z จะมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ซึ่งต้องบอกว่าถ้าท่านใดนะตอนนี้ที่อยากมาซื้อรถ Isuzu สักคันหนึ่งบอกว่าผมอยากได้4ประตูแต่โจทย์แรกของผมเลยคือมันต้องมีแอร์แถวหลัง ท่านไม่ต้องไปดูรุ่นอื่นครับเอาตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปเลย นะฉะนั้นท่านจะมาดู LDA ไม่ได้แล้วท่านก็ต้องดูตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปเพราะว่าตัว Z เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นที่มีแอร์แถวหลัง นะฉะนั้นก็ต้องดูตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวไปเจาะลึกภายใน LDA ก่อนว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับคุณผู้ชม กดก็ต้องขึ้นระมัดระวังจริงๆมันกว้างกว่านะแต่ด้วยผมใช้มือถือตอนนี้ผมปรับกล้องมันแบบเลนส์วายมันเลยดูแคบ จริงมันกว้างครับ นี่ อันดับแรกเลย นี่ครับมาดูที่แผงประตูกันก่อน แผงประตูเนี่ยก็จะมีกระจกไฟฟ้าให้นะครับล็อกปลดล็อกประตูไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีตัวพับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ที่ผมพาดูเนี่ยถ้าเป็นตัว Z เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีดำเป็น no black ถูกไหม แต่อันนี้มันยังไม่ได้เป็นนะครับมันเป็นสีผิวของตัววัสดุมันก็จะออกเป็นสีดำนะครับ นี่ ระบบไฟหน้านะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะในกรณีที่บรรทุกของหนักหน้าเชิดก็ปรับสูงต่ำได้นะครับนี่ ฝาถังน้ำมันฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ นะครับถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้นะครับมีให้เหมือนกันทั้ง2รุ่นเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมเสียบกุญแจให้ดู นี่ ลักษณะของพวงมาลัยนะครับทุกท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าพวงมาลัยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้หุ้มหนังแต่ความจับกระ
ส่วนอ้ายมีแต่รถห้างเจ้าเลยบ่แคร์
<laughs> ตกใจ
บอกอ้าย
แต่วงพวงมาลัยหรือความกระชับมือเนี่ยจับเหมือนกันนะครับจับเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีหุ้มหนังมันก็จะแบบมันจะนิ่มๆด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับของตัว LDA เนี่ยเราจะใช้ control ในตัวปุ่มเข็มตัวนี้ครับนี่ นะก็แต่จริงๆอ่ะถามว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยมันอาจจะกดแตกต่างกันแต่การดูค่าต่างๆ การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอัตราความเร็วเฉลี่ยระยะทางที่สามารถขับได้ คำนวณจากน้ำมันในถังมันดูได้เหมือนกันนะครับมันดูได้เหมือนกันเลย นะแต่เพียงแค่ว่าหน้าตาของเมนูวิธีการกดอาจจะต่างกัน นะครับ วิทยุที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับหน้าจอเป็น7นิ้ว นะครับหน้าจอเป็น7นิ้วนะอันนี้ผมให้ดูตัว LDA ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าอะไรที่ตัว Z มีเหมือนและมีมากกว่า นะครับหน้าจอเป็น7นิ้วนะครับรองรับระบบ Android <coughs> พูดผิด <laughs> รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay นะก็สามารถที่จะสะท้อนหน้าจอเมนูหรือ Apple CarPlay โอ้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆลิ้นแข็ง <laughs> นะ ก็คือถ้า Apple CarPlay เนี่ยมันจะสามารถที่ดูแผนที่ในขณะขับขี่อยู่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นโรงงานมาเลยเนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีแผนที่นะครับเราต้องเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์นะครับ ระบบแอร์นะครับ ปุ่มปรับความเย็นเป็นแบบปุ่มหมุนเนาะ นะครับ แล้วก็พวกคันเกียร์นะครับ ตัวนี้คันเกียร์เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 6 เกียร์ นะครับนะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 6 เกียร์ ออปชั่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ในเรื่องของช่วงล่างที่เป็นพวกเบรก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกอัตโนมัติมีมาให้ นะครับ มีมาให้นะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้นะครับ หลักๆการใช้งานของตัว LDA ออปชันที่ให้มา ก็ถือว่าเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรความสะดวกสบายพื้นฐานมีมาให้ นะครับ นี่แล้วก็ตัวกระจกตัวนี้ครับ ก็มีทั้งสองทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีไฟนะ ยังไม่มีไฟนะครับ ก็ไม่ได้หมดไฟนะ แต่ไม่ได้ใส่ไฟมา <laughs> นะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูตัว Z กันบ้างครับ ทุกท่านว่าในราคาที่สูงกว่าเนี่ยเขาให้อะไรมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมนะ เป็นคนตัดสินใจเองนะครับ เวลาที่จะมาซื้อรถเนาะเพราะความเขาเรียกว่าอะไร มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปอย่างตัว LDA เขาก็ในเรื่องของราคาเขาก็ถูก นะฮะ ราคาเขาก็ถูกกว่าเยอะ นะครับ ก็ Z88882 อ่ะ LDA ก็ 825 นะครับ อันนี้เป็นตัว Z นี่ ตัว Z เมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ตัว Z เนี่ยเขามากกว่าตัว LDA คือเขาจะมีตัวพับกระจกไฟฟ้าเห็นไหมครับ นี่ เขาจะมีตัวพับกระจกไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็โทนสีตัวนี้จะเป็นสีดำเป็น no black แต่ถ้าเกิดตัว Z เอ้ยตัว LDA เมื่อกี้มันจะเป็นวัสดุสีแบบนี้ใช่ไหมนะ ออปชั่นครับ นี่ กระจกปรับกระจกมีให้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่อยากให้มองระบบตัวนี้ เพราะคันวันนี้ผมเปรียบเทียบในเชิงของตัวเกียร์ธรรมดานะ เราต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนนะ ผมเปรียบเทียบในเชิงของเกียร์ธรรมดา ฉะนั้นถ้าเป็นตัว Z คันนี้ที่มาพามาดูเนี่ย แล้วเป็นเกียร์ธรรมดาเขาก็จะไม่มีระบบตัวนี้นะครับ งั้นเราตัดอันนี้ทิ้งไป มันเป็นของโหมดออโต้เขาเนาะ ของเกียร์ออโต้นี่ คันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ไง แต่ว่าเราดูกันในโหมดของเกียร์ธรรมดานะครับ ฉะนั้นถ้าในเกียร์ธรรมดามันก็จะมีระบบตัวนี้ ซึ่งระบบตัวนี้ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้ 1 อย่างแล้ว เอ้ย อย่างที่ 2 แล้วสิ เพราะว่า พับไฟฟ้าของตัว Z มีมากกว่า 1 อย่างแล้ว ระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีมามากกว่านะครับ พอเข้าไปที่ภายใน ปิดประตูรถก่อน ชึบ นะครับ พอเข้ามาที่ภายในเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า ฟังก์ชันตัวนี้มันโผล่ขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มันโผล่ขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัว Z เนี่ยเขาจะมีตัว Cruise Control มาให้ ซึ่งตัว Cruise Control ตัวนี้จะช่วยในการล็อกความเร็วนะครับ เวลาเดินทางไกลไม่เมื่อยขาไม่อยากเหยียบคันเร่ง เราก็สามารถใช้ Cruise Control ตัวนี้ได้ อันนี้ก็อย่างที่ 3 แล้วนะ ที่ออปชันเขามากกว่าในส่วนของตัว LDA นะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์จะเห็นได้ว่าเริ่มมีสีสันขึ้นมานะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเริ่มมีสีสันขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ การ control ของหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย คือต้องบอกว่าการดูอย่างพวกการสิ้นเปลืองน้ำมันดูได้เหมือนกันนะครับ แต่การ control เขาจะย้ายปุ่มมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมกดเลื่อนเมนูอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะมีความต่างกันที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปครับ หน้าจอระบบแอร์นะครับ ต้องบอกว่า 2 รุ่นนี้ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับ ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอที่มีระบบรองรับ Android Auto Apple CarPlay หรือเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงนะครับ เขามีระบบที่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะ แล้วก็ระบบตัวนี้ แอร์ก็มีปุ่มหมุนเหมือนกันนะครับ แต่ออปชันที่เราจะได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราซื้อตัว Z นะครับ มันอยู่ตรงนี้ นี่ ตัวนี้คือตัวอะไรฮะ ตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับ จะมีระบบตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัว Z เนาะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างในส่วนของการตกแต่งภายในนั่นเองนะคะที่ผมบอกไปเปรียบเทียบให้ดูนะ ก็ตัดสินใจเอาว่าอยากได้เป็นตัว Z หรือตัว LDA นะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกแล้วก็มีไฟเพิ่มมาให้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ผมพาไปดู LDA เนี่ยมันจะไม่มีไฟนะครับนะนี่หลักๆนะครับสำหรับภายในในเรื่องของการตกแต่งและการใช้งานระหว่างตัว Z กับตัว LDA ที่เขาแตกต่างกันก็จะมีประมาณนี้แหละนะก็ตัว Z เนี่ยก็จะมีมากกว่าในเรื่องของการพับกระจกไฟฟ้านะครับระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยลงทางลาดชัน Cruise Control แล้วก็การตกแต่งไม่ว่าจะเป็นการหุ้มหนังภายใน และอย่างหนึ่งเลยคือแอร์แถวหลังที่ตัว Z มีมาให้เนาะก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเองละกันว่าอยากได้รุ่นไหนชอบแบบไหนนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับมีข้อดีทั้งหมดในตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่าง LDA เขาก็ราคาประหยัดกว่านะครับเนาะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องราคาอยากได้ออปชันสูงกว่าก็ไปตัว Z นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เซลต้นรีวิวอะไรนะครับทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผม สวัสดีครับ